พฤกษ์พิบูลอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองที่สงบร่มรื่นที่สุดในย่านพิบูลสงคราม พฤกษ์พิบูลอพาร์ตเมนต์ ตั้งอยู่บนถนนประชาราษฎร์ 1 ทางเข้าหมู่บ้านพิบูลบางซื่อ ซอย 4/1 สามารถทะลุผ่านเข้าม.พระจอมเกล้าพระนครเหนือ เดินทางได้จากริมถนนด้านหน้า หรือลัดเข้าทางด้านหลัง หรือนั่งรถเมล์เพียงแค่ 2 ป้าย สถานที่ใกล้เคียง มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล โรงเรียนสตรีนนทบุรี วัดปากน้ำ วัดเขมา และร้านอาหารต่างๆ อีกมากมาย 4 เหตุผลหลักที่คุณควรเลือกพฤกษ์พิบูลอพาร์ตเมนต์ 1. กว้างขวางสงบร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ ห่างไกลจากเสียงรบกวน ลมพัดผ่านให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลายจากการเรียนหรือทำงาน 2. ทำเลดีเดินทางสะดวก อยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวก มีทั้งรถเมล์ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง 3. ใส่ใจเรื่องความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดรอบที่พักมากกว่า 10 ตัว มีประตูคีย์การ์ด สัญญาณเตือนไฟ บันไดหนีไฟ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยดูแลท่านตลอด 24 ชั่วโมง 4. หายห่วงเรื่องที่จอดรถ เพราะมีพื้นที่ลานจอดรถที่กว้างขวาง พฤกษ์พิบูลอพาร์ตเมนต์มีห้องพักให้ท่านเลือกหลายแบบ มีทั้งแบบรายเดือนและรายวัน ห้องพักรายเดือนมีให้เลือก 3 รูปแบบ รูปแบบแรก ห้องพัดลม ขนาด 23 ตารางเมตร พักได้ 1-2 คน สะดวกสบายด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครัน รูปแบบที่ 2 ห้องแอร์ ขนาดมาตรฐาน 23 ตารางเมตร พักได้ 1-2 คน มีเครื่องทำน้ำอุ่นและเครื่องปรับอากาศ รูปแบบที่ 3 ห้องแอร์ขนาดใหญ่ 29 ตารางเมตร พักได้ 2-3 คน มีเครื่องทำน้ำอุ่นและเครื่องปรับอากาศ ทั้งนี้ยังมี Wi-Fi ฟรี และที่จอดรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ อีกทั้งยังมีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับผ่อนคลายหรือทำงาน และยังมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญหรือน้ำดื่มเป็นแพ็คอำนวยความสะดวกให้แก่ท่าน ต่อมาในส่วนของห้องพักรายวัน มีให้เลือก 3 รูปแบบเช่นกัน รูปแบบแรก ห้อง Superior Double Room สำหรับ 1-2 ท่าน รูปแบบที่ 2 ห้อง Comfort Triple Room สำหรับ 2-3 ท่าน และรูปแบบสุดท้าย ห้อง Economy Double Room สำหรับ 1-2 ท่าน ซึ่งในห้องจะประกอบไปด้วย เตียง โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น กาน้ำร้อน น้ำดื่ม สบู่ แชมพู ผ้าขนหนู และทีวี ตู้เย็น สำหรับห้อง Comfort Triple Room และห้อง Superior Double Room หากท่านสนใจสามารถขอรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 081-901-3305 หรือ Line @พฤกษ์พิบูล หรือเว็บไซต์ prukpibul.com